สวัสดีค่ะหมอโอ๋รีวิวนิทานนะคะวันนี้หมอโอ๋จะรีวิวนิทานเรื่อง เสือผู้มาดื่มน้ำชาค่ะอันนี้ไม่เป็นภาษาอังกฤษนะ The Tiger Who Came to Tea ค่ะ เรื่องและภาพโดยจูดิธ เคอร์นะคะก็อันนี้นะค่ะก็เห็นไหมเจ้าเสือเนาะดื่มน้ำชาอยู่กับเด็กผู้หญิงน่ารักเชียวนะคะเรื่องก็ เรื่องน่ารักมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกภาพนะหมอว่าเขาวาดภาพสวยอะ่ะโอ้ยเล่มมันใหญ่ เล่มมันใหญ่ บังหน้าหมดเลยอ่ะไม่เป็นไร ก็แบบจะแสดงความน่ารักเนาะของเด็กผู้หญิงค่ะก็ ผู้หญิงเด็กนะโซฟีนะ เขาก็นั่งกำลังจะนั่งดื่มน้ำชากับแม่เนาะก็มีเสียงเคาะที่ประตูเอ๊ะแม่ก็เขาก็งงอ้าวใครแล้วเนี่ยต้องไม่ใช่เด็กส่งนมเพราะว่าเขามาไปแล้ว อะไรนะไม่ใช่เด็กจากร้านขายของเพราะว่าเขาไม่ได้มาวันนี้แล้วก็ไม่ใช่พ่อด้วยนะเพราะว่าพ่อเขามีกุญแจไงก็ไปเปิดดูอ้าวเป็นเสือนี่นา แม่ก็บอก เสือบอกว่า ขอโทษนะแต่ฉันหิวมากนะจะมาดื่มน้ำชากับเธอได้ไหมแม่ของโซฟีเขาก็อนุญาตเนาะ เสือก็เลยเข้ามานั่งเต็มโต๊ะมากเลยเนาะแต่เขาก็กิน คือเสือเนี่ยกินเยอะมากเลยนะเขากินแซนด์วิชทั้งหมดกินอะไรอย่างคือยังกินเค้กทั้งหมดกินอะไรอีก คุกกี้ทั้งหมดแล้วก็ยังดื่มนมทั้งหมดจากเหยือกดื่มน้ำชาทั้งหมดนะดื่มคือกินแหลกเลยนะค่ะกินทุกอย่างเองหมดแล้วแล้วจะกินอะไรต่อนะ ไปกินของในตู้เย็นนะ ของที่ทำไว้เป็นมื้อเย็นในกระทะก็กิน อะไรอีกอ่ะ อาหารในกระป๋องเนี่ยในตู้ก็กินนะคะ นะจนกระทั่งหมดเลยน้ำในก๊อกก็กินจนหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็บอกว่าอ่ะ โอเคขอบใจนะ <laughs> แล้วก็ไปแม่ก็ต้องมาสะสางไงแล้วก็ปรากฏว่ายังไงล่ะยังไง จะทำยังไงน้ำก็ไม่มีอาบพ่อก็กลับมานะเนี่ยแม่กับโซฟีก็มาเล่าให้ฟังพ่อก็เลยบอกว่างั้นออกไปกินข้าวข้างนอกกันนะค่ะก็เลยเดินออกไปเนาะค่ะก็ ทีนี้นะ ก็คือเรื่องมันก็แบบน่ารักเลยเนาะค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ตอนที่หมอโอเห็นรีวิวเนาะ ก็รีบซื้อทันทีเลยนะรู้สึกว่าตอนนั้นสั่งมาราคาก็จำไม่ได้ละนะ ก็มันเป็นของต่างประเทศหมอโอก็ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันดีนะก็เลยแปลเป็นภาษาไทยแต่ก็แปลไม่เก่งอะนะก็แปลแล้วลูกก็ฟังเมื่อคืนนี้ก็จะเอามารีวิวใช่ไหมก็เอามาอ่านให้ลูกฟังลูกก็ถามว่าแม่เขียนเป็นภาษาแม่เขียน แปลไว้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าใช่ตอนนั้นคือเขายังเป็นเด็กเนาะแล้วแต่อ่านแต่ละครั้งนี่ถ้าไม่แปลมันอ่านไม่เหมือนกันนะแล้วก็อ่านภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ฟังนะเขาจะฟังภาษาไทยก็ได้หมดนะ ก็เขาก็แบบก็ดูภาพไปแล้วเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะแล้วก็หมอโอเคยอ่านประวัติของจูดิตอ่ะ ให้เขาฟังแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะภาพเนี้ยมันเคยเนี่ยมีคนบอกว่ามันมีเสืออยู่ไม่ใช่เหรอแล้วเขาก็หาใหญ่เลยว่าเอ๊ะเจ้าตัวนี้มันใช่เสือไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็มองอย่างละเอียดเลยหมอโอว่าคนเขียนเรื่องนี้นะ เก่งมากภาพสวยมากนะแต่รู้สึกจะเพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะนะก็ถ้าใครอยากได้มาอ่านก็ต้อง สั่งซื้อมานะคะถ้ามีคนแปลเป็นไทยก็ดีเหมือนกันเนาะค่ะ ก็เป็น สีสันนะนานๆก็หาหนังสือแปลกๆนะหนังสือต่างประเทศอะไรเงี้ยมาให้ลูกอ่านบ้างค่ะ ก็อยากมาเจอหมอโอก็จันทร์ถึงศุกร์นะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแล้วก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้หน่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ